ช่วงนี้นะคะในเมื่อแมสปิดตลาดหรือว่าแมสมีราคาแพง เราก็ทำที่สวมหน้ากากแมสอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลาทำขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากอะไร บางคนก็เคยทำคลิปลงไปแล้ว แต่ขั้นตอนการทำแต่ละคนอาจจะยุ่งยากเกินไปนะคะ แต่สำหรับขั้นตอนของเรานั้นวิธีทำง่ายๆ แล้วก็เย็บมือนะคะ เย็บมือก็ทำได้ไม่ต้องง้อจักรมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
ตัวอย่างหน้ากากเมื่อสักครู่นี้ที่เราให้ท่านผู้ชมดูไปเราใช้ผ้านะคะ ผ้าสาลูก็คือใช้ผ้าอ้อมเด็กนั่นเองนะคะ ใช้ผ้าอ้อมเด็กมา เราก็ตัดนะคะตัดความยาวนะคะ แล้วเราจะตัดท่านผู้ชมดูว่าตัดเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ ผ้าสาลูนะคะ ด้านนี้จะเป็นรูปสวยๆอีกด้านหนึ่งจะเป็นผ้าสี ผ้าสาลูนี้มันจะมีข้อแตกต่างกับผ้าอย่างอื่นนะคะผ้าสาลูมันจะเป็นผ้าชนิดที่ เป็นผ้าสองชั้นนะคะผ้าสาลูนี่เขาจะเย็บสองชั้นติดกันอยู่ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตัดเราต้องใช้เข็มหมุดกลัดผ้าไว้ก่อนที่จะตัดนะคะ ผ้าสาลูจะเป็นลักษณะแบบนี้ ข้อแตกต่างผ้าสาลูกับผ้าชนิดอื่นจะแตกต่างกัน ผ้าอย่างอื่นเขาจะเป็นผ้าผืนเดียวด้านหน้าด้านผิดด้านถูก อันนี้ด้านผิดด้านถูกเขาจะเป็นผ้าสองชิ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ตัด เห็นไหมคะ เวลาตัดเราจะใช้เข็มกัดกัดไว้สี่มุมใช้เข็มหมุดนะคะกัดไว้สี่มุมก่อน การผ้ามันเคลื่อน อันนี้พอตัดเสร็จแล้วนี่คือจะเป็นด้านอีกด้านหนึ่งอันนี้จะเป็นด้านถูกนะคะ พอตัดเสร็จแล้ววิธีการทำนะคะ เราจะพับครึ่ง ผ้าอย่างนี้ก่อนนะคะ พับครึ่งผ้า พอพับครึ่งผ้าอย่างนี้เสร็จแล้ว เราจะรีดนะคะ รีดเป็นรอยพับ รีดแบ่งครึ่งเป็นรอยพับ หลังจากที่เราพับแล้วเราก็รีดนะคะ รีดแบ่งครึ่ง นะคะ รีดให้เป็นรอยแบบนี้ รีด พับแล้วรีดเป็นรอยแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับริมแล้วเย็บริมไว้ก่อน ครั้งนี้เราใช้เย็บมือตลอดเลยนะคะ เพราะว่าคนไม่มีจักรเยอะเราก็สอนวิธีการเย็บมือ ผ้านะคะเราลืมบอกไปนะคะ ผ้าที่เราตัดนะคะ ด้านนี้กว้าง 20 เซนนะคะ ผ้าด้านนี้กว้าง 20 เซนส่วนด้านริมนี้นะคะด้านริมตามความยาวด้านนี้นะคะ 34 เซน นะคะ ด้านนี้ 34 เซน ด้านนี้นะคะ20 เซนนะคะ ผ้า หลังจากได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราไปพับนะคะหลังจากตัดผ้าเรียบร้อยแล้วพับกลางผืนแล้วก็รีดอย่างที่เรารีดท่านผู้ชมดูนะคะ รีดให้เป็นรอย หลังจากรีดเป็นรอยอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็คลี่ผ้าวางไว้เหมือนเดิม พับริมนะคะ พับริมตามแนวยาวนะคะ แนวยาว ด้านข้างนี้เรายังไม่พับนะคะพับเฉพาะแนวยาว พับเล็กๆ ใช้เข็มหมุดกลัดเอาไว้ พับเข้ามาประมาณ หนึ่งไม่ถึงครึ่งไม่ถึง1 เซนนะคะประมาณครึ่งเซนนะคะพับเข้ามาประมาณครึ่งเซน พับเล็กๆอย่างนี้ก่อนนะคะพับเล็กๆอย่างนี้นะคะแล้วก็พับอีกครั้งหนึ่ง ทบอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครมีจักรก็เย็บจักรเลยนะคะถ้าใครไม่มีจักรก็เย็บมืออย่างที่เราสอนให้ พอได้ด้านนี้เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะด้านนี้ก็พับเหมือนกัน ตอนนี้ริมเราพับเสร็จแล้วทั้งสองข้างท่านผู้ชมสังเกตนะคะระหว่างที่เราพับริมตามยาวทั้งสองข้างนี้เข็มหมุดสี่ตัวนี้เรายังไม่ขยับออกไปไหนนะคะเรายังไม่ออกเพราะว่าผ้าสาลูนั้นมันเป็นผ้าสองชิ้นติดกันแบบนี้นะคะ ผ้าแบบนี้ผ้าสาลูที่เราซื้อ ที่ทำจากผ้าอ้อมเด็กมันจะเป็นสองชั้นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราถึงไม่เอาเข็มหมุดออกนะคะมันจะเคลื่อน แต่ถ้าเป็นผ้าสาลูตามท้องตลาดที่ไม่มีสองชิ้นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเอาเข็มหมุดกลัดอันนี้เราหาซื้อไม่ได้เราก็ใช้ผ้าสาลูที่ทำผ้าอ้อมเด็กนะคะหลังจากได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ใช้เข็มเย็บด้นลุยนะคะเย็บด้นตะลุยเลยทั้งสองข้าง เราจะมาสอนการเย็บนะคะเย็บด้นตะลุยได้ที่เราใช้จะใช้ได้เส้นเดียวก็ได้สองเส้นก็ได้แต่นี่เราใช้ได้เส้นเดียวนะคะส่วนปลายเห็นไหมคะไปได้ท่านผู้ชมหมวดแบบนี้หมวดรูดแล้วก็รูดมันแบบนี้มันจะเป็นปมนะคะถ้าครั้งเดียวกลัวไม่อยู่ก็ทำสองครั้งรูดเป็นปมนะคะจะเป็นปมแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เย็บ วิธีเย็บนะคะเย็บฝั่งไหนก่อนก็ได้ แทงเข็ม ขึ้นลงขึ้นลงธรรมดาสัก 2-3 ครั้ง นะคะแล้วเราก็ดึงฝีเข็ม ช่องที่เย็บมาถึงตรงเข็มหมุดเราก็ดึงเข็มหมุดออก เราก็เย็บ แทงขึ้นแทงลงฝีเข็มถี่ๆไม่ต้องห่างมาก แล้วก็ดึง ด้านหลังจะเห็นนิดเดียวนะคะบางคนอาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวเราจะซูมให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆ อันนี้นะคะวิธีการเย็บด้นตะลุย แทง ฝีเข็ม แทงขึ้น แทงลงแทงขึ้นแทงลงนะคะ เอาสัก3 ครั้งก็ได้แล้วก็ดึง แล้วก็แทงใหม่นะคะ ขึ้น ลง ตรงไหนที่มาถึงเข็มหมุดตรงนี้เราก็เอาเข็มหมุดออก แล้วก็แทง ลงแทงขึ้น แทงลงแทงขึ้นแบบนี้ฝีเข็มไม่ต้องห่างมาก อีกครั้งหนึ่งนะคะ แทงลงไปแทงขึ้นมา แทงลงไปแทงขึ้นมาฝีเข็มจะอยู่ระดับนี้นะคะ ท่านก็เย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆด้านหลังก็จะเป็นรอยเล็กนะคะถ้ายิ่งเราไม่อยากให้ด้านหลังเห็นรอย ฝีเข็มมากแล้วก็สะกิดด้านหลังเล็กๆก็ได้นะคะอันนี้อยู่ที่วิธีการเย็บ ถ้าเราแทงลงไปข้างหลังลึกเกิน แทงงัดขึ้นมาเล็กน้อยและแทงลงไปสะกิดฝีเข็มด้านล่างเล็กน้อย ขึ้นมาแทงลงไปขึ้นมาแบบนี้ไปเรื่อยๆ โอเคนะคะด้านหลังเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เย็บตลอดแนวจนหมดเลยค่ะ พอเย็บมาจนสุดปลายทางท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะพอการเย็บมือนั้นพอสุดปลายทางนะคะก่อนที่เราจะนั่นก่อนที่เราจะ หมวดปมเราใช้มือนะคะมือลูดตะเข็บนะคะใช้มือลูดตะเข็บแบบนี้ลูดเพื่อที่ให้แนวเย็บนั้นมันเรียบๆนะคะเพราะว่าบางทีเราด้นมือนั้นมันไม่เรียบมันจะย่นๆเราก็ใช้มือลูดแบบนี้ก่อนนะคะพอลูดพอเรียบอย่างนี้เสร็จแล้วลูดเรียบตึงอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะลูดเรียบตึงเราถึงค่อยหมวดปมนะคะหมวดปมเข็มตรงนี้ การเย็บมือต้องหมวดปมถ้าไม่หมวดปมแล้วด้ายที่เราเย็บมันจะไม่อยู่หมวดปมครั้งเดียวก็ไม่อยู่ต้องหมวดอย่างน้อย2 ครั้ง เวลาหมวดปมนะคะแทงเข็มแบบนี้ ใช้ หัวเข็มพันแบบนี้นะคะแล้วก็ดึง อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ตัดด้ายออก เย็บด้านนี้เสร็จแล้วต่อไปเรามาเย็บฝั่งนี้บ้างนะคะเย็บฝั่งนี้เหมือนเดิมเย็บเหมือนเดิม ตอนนี้เราเย็บเสร็จหมดแล้วหัวท้ายนะคะคือด้านข้างตอนนี้ด้านข้างด้านนี้ก็เสร็จแล้วด้านนี้ก็เสร็จแล้ว ค่ะโอเคพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปตรงนี้เป็นรอยแบ่งครึ่งนะคะที่เรารีดไว้ครั้งแรกเป็นรอยแบ่งครึ่ง ต่อไปเราจะพับครึ่งอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เข็มหมุดเราสามารถออกได้แล้วนะคะ เข็มหมุดเราสามารถออกได้แล้ว นะคะอันนี้แบ่งครึ่งไว้ครั้งแรกนะคะต่อไปเราจะพับแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ไว้แค่นี้ ด้านนี้ก็พับครึ่ง มาชนกันแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปรีดนะคะเราก็ไปรีดอีก ตอนนี้ผ้าเรารีดออกมาแล้วจะเป็นสี่ส่วนแบบนี้นะคะนี่ก็รอยรีดนี่ก็รอยรีดพับอย่างที่เราพับเมื่อสักครู่นี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะแนวกลางตรงนี้แนวกลางตรงนี้ ต่อไปเราวัด นะคะใช้ไม้บรรทัดวัดจากแนวกลางไว้ตรงนี้นะคะวัดมา3 เซน ตรงนี้ก็วัดมา3 เซน นะคะ พอวัดมา3 เซนเสร็จแล้วเราพับ เอามาบรรจบ ตรงแนวกลาง เส้นแบบนี้นะคะ ใช้เข็มหมุดกัดเอาไว้ ใช้เข็มหมุด กัดเอาไว้ นะคะ ด้านนี้ก็เช่นกัน วัด3 เซน ตรงนี้วัด3 เซน เสร็จแล้ว จับ3 เซนตรงนี้ ทบมาชนกันตรงกลาง ชดมาชนกัน จับทบให้มาชนกันแบบนี้นะคะใช้เข็มหมุดกระดาษเอาไว้ ด้านนี้ก็เหมือนกันทบมาชนกัน ใช้เข็มหมุดกระดาษเอาไว้ นะคะอันนี้จะเป็นแบบนี้นะคะส่วนด้านนี้จะไปอีกแบบหนึ่ง หลังจากเราพับทบอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะผ้า เรากลับด้านนะคะกลับด้านเอาด้านนี้ขึ้นเอารอยที่เราพับอันนี้ขึ้นไว้ข้างบนนะคะกลับด้าน ส่วนรอยที่เรารีดไว้ตรงนี้แบ่งครึ่งอย่างละ3ตรงนี้ก็3ด้านบนก็3ตรงนี้ก็3 เซน ตรงนี้ก็3 เซน เสร็จแล้วเราพับ นะคะพับเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยเอาแนว3 เซนที่เรานั่นไว้นะคะพับ จับพับทบมาหาแนวที่เรารีดเอาไว้ ด้านนี้ก็เหมือนกันแนว3 เซนที่เราวัดเอาไว้ พับทบมาเลย ตอนนี้เราจะได้แบบนี้แล้วนะคะผ้าของเราอีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบนี้อีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบนี้คือด้านนี้ข้างหนึ่งด้านนี้ข้างหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปรีดนะคะเราไปรีดก่อน เรารีดให้เป็นรอยนะคะรีดให้เป็นรอยเรียบๆ กลับด้านบ้าง พอผ้าเรารีดเรียบแล้วเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะรีดเรียบนี้เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมเอาด้านที่เป็นลายๆลงข้างล่าง แล้วเอาด้านอย่างนี้ด้านนี้ขึ้นข้างบนนะคะประกบกัน ประกบกันแบบนี้เลย เพราะว่าเราเย็บมือนะคะเย็บมือเราต้องเย็บด้านนี้ก่อน พอประกบอย่างนี้เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเย็บ พอเราเย็บมาจนสุดแล้วนะคะเข็มหมุดเราก็ดึงออก เสร็จแล้วเราใช้มือรีดเหมือนเดิมนะคะรีด ให้ตะเข็บเย็บมันเรียบๆเสร็จแล้วเราก็หมวดปมเข็ม หลังจากที่เราเย็บอย่างนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเรากลับตะเข็บ อีกครั้งหนึ่ง กลับตะเข็บนะคะเวลากลับต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าเรามีเข็มหมุดอยู่ กลับตะเข็บนะคะตะเข็บพอกลับเสร็จแล้วตะเข็บที่เราเย็บเมื่อสักครู่นี้คืออยู่ด้านนี้ นะคะเราจะเย็บย้ำอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะเย็บย้ำเราลืมบอกไปโทษทีนะคะ ก่อนที่เราจะกลับตะเข็บนะคะ ที่เราเย็บไปเมื่อสักครู่นี้ตะเข็บที่เราเย็บเมื่อสักครู่นี้ มันจะเป็นเศษได้เล็กเศษได้น้อยอย่างนี้เราตัดออก ตัดเศษได้ออกนะคะให้เหลือตะเข็บเล็กๆเศษได้ต่างๆนี้เราเล็มออกใช้กรรไกรเล็มเศษได้ออกนะคะตะเข็บเหลือเล็กๆแบบนี้ นะคะเล็มเศษได้ออก ตัดตะเข็บให้เหลือเล็กๆหลังจากเล็มเศษได้ออกนี้เรียบร้อยแล้วกลับตะเข็บใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับตะเข็บเลย เวลากลับต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะมีเข็มหมุดอยู่ อันนี้ก็จะเป็นตะเข็บที่เราเย็บเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะอันนี้เราพับ ประมาณแบบนี้เลยนะคะพับแล้วเราก็เย็บอีกครั้งหนึ่งเย็บโดยรอบตรงนี้เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราเย็บเรียกว่าเย็บตะเข็บนี้เรียกว่าเย็บตะเข็บเข้าถ้ำนะคะพับแล้วก็เย็บอีกรอบหนึ่งเย็บเข้ามาประมาณครึ่งเซนนะคะ คนไหนที่เขามีจักรเขาไม่ต้องเย็บกลับไปกลับมาเหมือนเรานะคะเพราะเขาสามารถเย็บจักรเสร็จแล้วก็สามารถซิกแซกกันลุ่ยได้เลยแต่นี้เราต้องเย็บตะเข็บเข้าถ้ำเพื่อที่กันไม่ให้เศษผ้าตรงนี้มันลุ่ยนะคะเราก็เลยต้องเย็บ2 ครั้งเรียกว่าเย็บตะเข็บเข้าถ้ำ เย็บเลยนะคะ การเย็บมือมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงแต่เราก็ใจเย็นๆนะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราดึงนะคะใช้มือเข็มหมุดดึงออกได้เข็มหมุดตรงนี้ดึงออกได้นะคะแต่แล้วใช้มือลูด ให้มันเรียบๆมือลูดเรียบๆเสร็จแล้วเราก็หมวดปมได้ พอได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วต่อไปนะคะ เราจะมาเย็บมุมตรงนี้กันบ้าง มุมตรงนี้นะคะมุมตรงนี้เราเย็บติดกัน คือตรงนี้มันยังว่างอยู่ใช่ไหมคะ อันดับแรกเลย ค่อยๆสอยนะคะเขาเรียกว่าสอยซ่อนด้าย ค่อยๆแทงเข็มไป เสร็จแล้วเราค่อยๆม้วนเข็มมาทางด้านนี้ ค่อยๆสอดเข็มนะคะ เวลาสอยซ่อนด้ายค่อยๆแทงเข็มเข้าไป นะคะค่อยๆแทง คือเย็บตรงนี้ให้ติดกันนั่นเอง เย็บทีละด้านนะคะด้านล่างเรายังไม่เย็บนะคะ เย็บด้านนี้ก่อน แล้วตรงนี้นะคะรอยชนตรงนี้นะคะเราต้องเย็บติดกัน ใช้เข็มแทงรอยชนให้มาโผล่ตรงนี้ นะคะ คือเย็บเกี่ยวให้ติดกัน แล้วด้านนี้เราก็สอยเหมือนเดิม เย็บไปอย่างนี้นะคะทุกด้านที่เราใช้เข็มหมุดกัดเอาไว้เราเย็บแบบนี้หมดเลยทุกด้านนะคะ นี่เย็บดูตัวอย่างหนึ่งด้าน แต่เราก็ม้วนปลายเข็ม ม้วนปลายเข็ม แล้วเราก็ตัดออก อันนี้เข็มด้านนี้เราก็ดึงออก นะคะเหลือด้านนี้ ด้านนี้ก็เย็บวิธีการเย็บเย็บเหมือนเดิมนะคะวิธีการเย็บก็เย็บเหมือนที่เย็บท่านดูที่เมื่อสักครู่นี้ค่อยๆเย็บทีละอันเย็บทั้งหมดด้านนี้ก็เย็บด้านนี้ก็เย็บพอเย็บเสร็จแล้วเราก็กลับมาเย็บด้านนี้เหมือนกันนะคะเย็บทุกด้านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราเย็บหมดทั้งสองด้านแล้วด้านนี้เราก็เย็บด้านนี้เราก็เย็บเย็บหมดเรียบร้อยแล้วเย็บติดกันอย่างนี้แล้วเราก็กลับด้านนะคะกลับด้านผ้าของเราได้เลย กลับด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปรีดให้เรียบๆนะคะเราไปรีดให้เรียบๆอันนี้คือตะเข็บที่เราเย็บเมื่อสักครู่นี้ที่เราเย็บเข้าถ้ำคือเย็บด้านถูกไปก่อนแล้วก็กลับมาเย็บด้านผิดเห็นไหมคะอันนี้ตะเข็บเราจะเป็นแบบนี้ด้านในตะเข็บเราก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะตะเข็บที่เราเย็บเมื่อสักครู่นี้ด้านนี้ก็ไม่มีเศษด้าย ด้านนี้ก็ไม่มีเศษด้ายทำให้ผ้าเรานั้นอยู่เขาถึงเรียกว่าเย็บตะเข็บเข้าถ้ำเพราะถ้าเราเย็บมือเราไม่เย็บแบบนี้ตะเข็บเราจะลุ่ยเสร็จแล้วเราไปรีดให้เรียบๆกันเลยนะคะ เวลารีดเราแนะนำท่านผู้ชมนะคะเวลารีดเรารีดตรงตะเข็บที่เราเย็บก่อนนะคะรีดแบบตะเข็บแบบนี้ก่อนเลยให้ตะเข็บเรียบๆเรียกว่ารีดแบบตะเข็บก่อนนะคะรีดตรงตะเข็บเย็บ ตะเข็บเย็บด้านข้าง เรารีดให้เรียบ รีดเรียบเสร็จแล้วเราถึงค่อยจับตะเข็บแบบนี้ พอรีดตะเข็บเรียบดีเสร็จแล้วต่อไปนะคะเราก็จับผ้าวางตรงกลางให้เรียบร้อยแล้วเราก็รีด ตอนนี้เราก็รีดเรียบเสร็จแล้วนะคะแค่นี้ก็พอแล้ว ตอนนี้หน้ากากของเราก็เสร็จแล้วจะมีสองด้านด้านหนึ่งจะเป็นพับแบบนี้อีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบนี้จะใส่ด้านไหนก็ได้เหมือนกัน แต่ตรงกลางที่เราว่างเอาไว้ที่ไม่มีสายเพราะว่าเราจะใช้แมสนะคะใช้แมสสอดเข้าไป ใช้แมสสอดเข้าไปนะคะ
ตอนนี้เราก็เอาแมสใส่ไว้ด้านในนะคะ ผ้าที่อยู่ด้านนอกของเรานั้น มันจะมีสองด้านนะคะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นพับเข้าหากันแบบนี้นะคะ เราสามารถใส่ได้ทั้งสองด้านเลย ด้านนี้ก็ใส่ได้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบนี้ อีกด้านหนึ่งก็ใส่ได้ พอใส่แล้วเราก็ซักผ้าเฉพาะข้างนอก แมสเรายังไม่ต้องทิ้ง แมสอันหนึ่งเราใส่เข้าไปข้างในสามารถใช้ได้ 3-4 ครั้งแล้วถึงค่อยทิ้งก็ได้นะคะ หรือเพราะว่าแมสเราจะไม่เปื้อนอะไรเปื้อนแต่ผ้าข้างนอก อย่าลืมลองไปทำใช้กันดูนะคะ ถ้าชอบวิธีการนำเสนอของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม พบกันในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ